ลองจินตนาการถึงสวนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ รดน้ำเอง ป้องกันตัวเองจากศัตรูพืช และไม่ทิ้งอะไรให้คุณทำ นอกจากยืนมองอย่างเพลิดเพลิน ฟังดูเหมือนความฝันใช่ไหม ไม่เลยชาว Amish ผู้ใช้ชีวิตเรียบง่ายและสอดคล้องกับธรรมชาติ ได้สร้างสรรค์เทคนิคการทำสวนที่ชาญฉลาด ซึ่งช่วยลดความพยายามของคุณลงครึ่งหนึ่ง พร้อมทั้งรับประกันการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์ วันนี้เราจะมาเปิดเผย ยี่สิบห้า เคล็ดลับการทำสวนที่น่าทึ่งจากพวกเขา เป็นเคล็ดลับที่ใช้ได้จริง เกือบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และสร้างแรงบันดาลใจอย่างลึกซึ้ง อยากรู้ความลับแรกไหม วิธีเล็กแต่ทรงพลังที่จะช่วยรักษาอนาคตของสวนคุณ ก้าวเข้าสู่โลกของชาว Amish กันเถอะ เม่น ทุ่งเมล็ดพันธุ์ การสืบสานมรดกแห่งการเก็บเกี่ยว ลองว่าคุณกำลังถือเมล็ดพันธุ์จากสวนของปู่ย่าตายาย พร้อมสำหรับฤดูกาลเพาะปลูกใหม่ คุณจะเก็บรักษาให้ปลอดภัยได้อย่างไร ชาว Amish เย็บถุงผ้าฝ้ายจากเศษผ้าที่เหลือ ทำให้ได้ที่เก็บที่ระบายอากาศได้ดี ป้องกันเมล็ดพันธุ์จากหนูและเชื้อรา พวกเขาติดป้ายกำกับถุงแต่ละใบอย่างระมัดระวังด้วย ชนิดของเมล็ด และปีที่เก็บเกี่ยว โดยใช้หมึกที่ไม่ซีดจาง เพื่อให้มั่นใจว่าเมล็ดพันธุ์จะคงทนกว่า ซองกระดาษที่เปราะบางหรือพลาสติกที่ใช้ได้ไม่นาน วิธีแก้ปัญหาที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนี้ ช่วยเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ได้นานหลายปี ปกป้องมรดกทางการเกษตรของครอบครัว เพียงแค่ผ้าเก่าและทักษะเล็กน้อย คุณก็สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ให้ปลอดภัย และพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวในอนาคตได้แล้ว โซ การเก็บแอปเปิลในฟาง หวานกรอบตลอดฤดูหนาว เมื่อฤดูหนาวมาถึง คุณอยากกัดแอปเปิลที่หวานกรอบราวกับเพิ่งเก็บใหม่หรือไม่ ชาว Amish วางแอปเปิลสลับชั้นกับฟางสะอาดในลังไม้ สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการเก็บผลไม้ให้สดได้นาน สี่ถึงหก เดือน โดยไม่ต้องใช้ตู้เย็นฟางช่วยดูดซับความชื้นป้องกันการช้ำ และรักษาอุณหภูมินิ่งที่ สามสิบถึงสามสิบสององศา F ทำให้ความหวานและความกรอบของแอปเปิลคงอยู่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องพึ่งวิธีที่มีค่าใช้จ่ายสูง เคล็ดลับง่ายๆจริง นี่เปลี่ยนลังไม้ให้กลายเป็นเตียงอบอุ่นสำหรับแอปเปิลให้คุณได้ลิ้มรสผลไม้สดตลอดฤดูหนาว เพียงแค่ฟางสะอาดกับลังไม้แข็งแรง คุณก็มีที่เก็บแอปเปิลที่ยั่งยืนแล้ว สาย กำแพงหิน สร้างสภาพอากาศขนาดเล็กให้พืชของคุณ ก้อนหินรอบบ้านของคุณจะช่วยทำให้สวนอบอุ่นในคืนที่มีน้ำค้างแข็งได้หรือไม่ ชาว Amish สร้างกำแพงหินเตเชทางด้านทิศเหนือของแปลงผักเพื่อดูดซับความร้อนในตอนกลางวัน และคายความร้อนออกมาตอนกลางคืนทำให้อุณหภูมิในสวนสูงขึ้น ห้าถึงสิบโกซิล เก้าจุดแปดโกเอโร เทคนิคนี้ช่วยให้พืชที่ต้องการความร้อน เช่นมะเขือเทศ และพริกรอดจากน้ำค้างแข็งที่ไม่คาดคิดได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องทำความร้อนหรือไฟฟ้าก้อนหินทำหน้าที่ของมัน อย่างเงียบเท สร้างสร้างสภาพอากาศขนาดเล็กที่อบอุ่น ซึ่งยืดระยะเวลาการปลูกออกไปโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพียงแค่มีก้อนหินไม่กี่ก้อน คุณก็สามารถเปลี่ยนสวนให้กลายเป็นที่ปลอดภัยสำหรับพืชของคุณได้ สี่. มัดลำต้นข้าวโพด กำแพงกันลมแบบชนบ ก้านข้าวโพดแห้งจะกลายเป็นผู้พิทักษ์สวนของคุณจากลมหนาวได้หรือไม่ หลังการเก็บเกี่ยวข้าวโพดชาว Amish มัดก้านข้าวโพดให้ตั้งเป็นก่อแล้ววางรอบสวนเพื่อปกป้องพืชยืนต้น เช่นต้นไม้ ผลไม้หรือผักฤดูหนาวก่อเหล่านี้ ช่วยกักเก็บหิมะ รักษาความอบอุ่นของดิน และสร้างสภาพอากาศขนาดเล็กที่อบอุ่น ไปพร้อมกับเพิ่มเสน่ห์แบบชนบให้สวนในฤดูหนาว วิธีนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย แถมยังเปลี่ยนของเหลือจากไร่ให้กลายเป็น ผู้พิทักษ์ตามธรรมชาติช่วยให้พืชทนต่อสภาพอากาศที่โหดร้ายได้ โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องมือราคาแพง ห้า กระบะปลูกจากหน้าต่างเก่า ฤดูปลูกที่ไม่มีวันสิ้นสุด หน้าต่างเก่าที่เก็บไว้ในโรงเรือนของคุณจะช่วยยืดฤดูปลูกได้หรือไม่ ชาว Amish นำหน้าต่างกระจกเก่ามาดัดแปลงแหงเป็นกระบะปลูก เพื่อป้องกันพืชจากอากาศเย็นและยังประหยัดเงินได้ ห้าสิบถึงหลายดอลลาร์ เมื่อเทียบกับกระบะปลูกเชิงพาณิชย์ กระจกช่วยให้แสงส่องผ่านได้อย่างเหมาะสม พร้อมทั้งระบายอากาศได้ตามต้องการ ทำให้ผักใบเขียวและต้นกล้าเติบโตได้ แม้ในสภาพอากาศหนาวเย็น วิธีที่ชาญฉลาดและประหยัดนี้เปลี่ยนวัสดุที่ถูกทิ้ง ให้กลายเป็นเครื่องมือสำหรับการทำสวนที่ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี หก แป้งร้อนจากมูลสัตว์ ให้ฤดูไม้ผลิมาเยือนเร็วขึ้น มูลม้าจะปลุกสวนของคุณให้ตื่นก่อน ฤดูไม้ผลิจะมาถึงได้หรือไม่ ชาว Amish ขุดร่องลึก สิบแปด นิ้วเติมด้วยมูลม้าสด แล้วกลบด้วยดินชั้นดีหนา หก นิ้ว เพื่อสร้างแปลงปลูกที่ให้ความร้อนตามธรรมชาติ ระหว่างที่มูลสัตว์ย่อยสลาย มันจะสร้างความอบอุ่นทำให้พืชเติบโตได้เร็วขึ้น สี่ถึงหก สัปดาห์ และช่วยให้ดินอบอุ่นแม้ในอากาศต้นฤดูไม้ผลิที่ยังหนาวเย็น โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทำความราคา ราคาแพง วิธีนี้ช่วยเร่งการเริ่มต้นสวนของคุณ และมอบจุดเริ่มต้นที่แข็งแรงให้กับต้นกล้า ก่อนเข้าสู่ฤดูปลูกหลัก เเจ็ด การเว้นระยะปลูกด้วยสัดส่วนร่างกาย ใช้ร่างกายแทนเครื่องมือวัด มือและเท้าของคุณจะสามารถแทนไม้บรรทัดในการสร้างสวนที่สมบูรณ์แบบได้หรือไม่ ชาว Amish ใช้ฝ่ามือ เก้า นิ้ว เพื่อเว้นระยะปลูกกะหล่ำปลี ใช้นิ้วหัวแม่มือ หนึ่งนิ้วสำหรับเมล็ดเล็กอย่างครอด และใช้เท้าในการกะระยะของแถว โดยไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด พวกเขาก็สามารถจัดแปลงผักได้อย่างแม่นยำ ป้องกันการแออัดที่นำไปสู่โรคพืช พร้อมทั้งประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพ เทคนิคเรียบง่ายและเป็นธรรมชาตินี้ทำให้สวนโปร่ง โล่ง แข็งแรง และให้ผลผลิตที่ดี แปด การทดสอบความพร้อมของดิน ความลับในฝ่ามือของคุณ ดินจะบอกคุณได้หรือไม่ว่าพร้อมสำหรับการปลูกแล้ว หากคุณรู้จักฟัง ชาว Amish หยิบดินหนึ่งกำมือบีบให้แน่นแล้ว ใช้ปลายนิ้วกดหากดินแตกออก แสดงว่าพร้อมสำหรับการปลูก แต่ถ้าดินเก่ากันแน่ พวกเขาจะรออีก สามเจ็ดวัน วิธีนี้ช่วยแทนการใช้เครื่องเครื่องวัดความชื้น และหลีกเลี่ยงการทำให้ดินแน่น ซึ่งอาจทำลายโครงสร้างของดินในระยะยาว เทคนิคที่เรียบง่ายและไม่เสียค่าใช้จ่ายนี้ ช่วยให้คุณปลูกได้ในเวลาที่เหมาะสม มั่นใจได้ว่าพืชจะเติบโตได้แข็งแรงและสมบูรณ์ เก้า การแช่เมล็ดในน้ำฝน เร่งการเติบโตให้เริ่มก่อนใคร น้ำฝนจะช่วยให้เมล็ดตื่นได้เร็วกว่าที่คุณคิดหรือไม่ ชาว Amish แช่เมล็ดในน้ำฝนเป็นเวลาสี่สองชั่วโมงก่อนปลูก กระตุ้นให้มันงอกได้เร็วขึ้นสองถึงสามวัน ด้วยค่า พี เอช และแร่ธาตุตามธรรมชาติที่ดีกว่าน้ำประปา น้ำฝนจึงทำหน้าที่เป็นเสมือนอาหารเช้าแสนอุดมสำหรับเมล็ดโดยไม่ต้องพึ่งสารกระตุ้นราคาแพง วิธีนี้ช่วยให้พืชมีการเริ่มต้นที่แข็งแรง และปูทางไปสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์เฮก สิบ ความลึกในการปลูกข้าวโพด รากแข็งแรงพืชทนทาน การปรับความลึกเพียงเล็กน้อยในการปลูกจะช่วยให้ข้าวโพดทนต่อพายุได้หรือไม่ ชาว Amish ปลูกเมล็ดข้าวโพดลึกเป็นสามเท่าของความกว้างเมล็ด โดยปลูกให้ลึกขึ้นในดินทรายและตื้นลงในดินเหนียว วิธีนี้ช่วยเพิ่มอัตราการงอกจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้พืชที่แข็งแรง ทนลม และทนแล้ง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการปลูกซ้ำ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่มอบผลลัพธ์มหาศาล ช่วยให้ได้ผลผลิตข้าวโพดที่แข็งแรงและน่าเชื่อถือ สิบเอ็ด ไก่เพื่อควบคุมศัตรูพืช ทีมทำความสะอาดตามธรรมชาติ ฝูงไก่จะกลายเป็นทีมควบคุมศัตรูพืชฟรีให้คุณได้หรือไม่ หลังการเก็บเกี่ยว ชาว Amish ปล่อยไก่เข้าสวน ที่ซึ่งพวกมันจะคุ้ยเคี้ยและจิกกินไข่กับตัวอ่อนของศัตรูพืชอย่างกระตือรือร้น ลดปัญหาศัตรูพืชลงได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลถัดไป นักทำความสะอาดพลังงานสูง เหล่านี้ยังช่วยลดค่าอาหารสัตว์ไปในตัว โดยไม่ต้องใช้สารเคมี วิธีนี้ทำให้สวนสะอาดปลอดภัยและมีประสิทธิภาพอย่างมาก หนึ่งสองเราป้องกันศัตรูพืชจากขี้เถ้าและปูนขาว กำแพงธรรมชาติ ขี้เถ้าจากเตาผิงจะช่วยปกป้องพืชของคุณจากศัตรูพืชได้หรือไม่ ชาว Amish ผสมขี้เถ้าไม้ จากเตาผิงข้าวผิง เข้ากับปูนขาวการเกษตร ในอัตราเอกไดหนึ่ง และโรยรอบโคนต้นไม้เพื่อป้องกันทากหนอนเจาะ และมด ส่วนผสมที่มีความเป็นด่างนี้ส่งผลเสียต่อแมงที่มีลำตัวอ่อนนุ่ม และสร้างแนวป้องกันตามธรรมชาติ ที่พวกมันหลีกเลี่ยงราคาถูกกว่ายาฆ่าแมลงเคมี และและเพียงแค่ต้องโรยซ้ำหลังฝนตก วิธีนี้ช่วยให้สวนของคุณปลอดภัยและไร้ศัตรูพืช โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สิบสาม Diatomaceous Earth เกราะป้องกันแมงเชิงกล ผงที่ทำจากดินจะสามารถกำจัดศัตรูพืชได้ ในขณะที่ยังปลอดภัยต่อพืชหรือไม่ ชาว Amish โรย Diatomaceous Earth เกรดอาหารรอบโคนต้นไม้ เพื่อป้องกันทากเพลี้ยอ่อนและแมงคลาน โดยไม่ต้องใช้สารเคมี ผงนี้ออกฤทธิ์ทางกลทำให้แมงไม่สามารถพัฒนาภูมิต้านทานได้ และยังปลอดภัยต่อทั้งพืชและมนุษย์ วิธีนี้มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทำหน้าที่เสมือนเป็นภูมิปัญญาของคุณย่า ที่ช่วยปกป้องสวนตามธรรมชาติ สิบสี่ กับดักตะเกียงน้ำมัน ยามเฝ้าคืนที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ตะเกียงน้ำมันจะช่วยปกป้องสวนของคุณในขณะที่คุณหลับได้หรือไม่ ตอนกลางคืน ชาว Amish วางถ้วยน้ำสบู่ไว้ใต้ตะเกียงน้ำมัน ใช้แสงไฟล่อแมงศัตรูพืชให้บินเข้ามา แล้วตกลงไปในน้ำสบู่จนตาย วิธีนี้ช่วยปกป้องพื้นที่สวนได้มากถึงหนึ่งในสี่เอเคอร์ โดยไม่ต้องใช้สารเคมีที่เป็นพิษ ระบบนี้ทำงานอย่างเงียบเชียบและเชื่อถือได้ เสมือนยามกลางคืนที่อุทิศตน คอยปกป้องพืชของคุณตลอดทั้งคืน เสียมหาด ดินเหนียวรองสระอ่างเก็บน้ำฝนฟรี ดินเหนียวจากสระจะกลายเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ในวันที่แห้งแล้งได้หรือไม่ เมื่อขุดสระน้ำชาว Amish เก็บดินเหนียวมาใช้รองพื้นที่เก็บน้ำฝน ช่วยป้องกันการรั่วซึมได้ดีกว่า วัสดุสังเคราะห์ ดินเหนียวนี้ช่วยให้สวนอยู่รอดได้ในช่วงภัยแล้ง โดยไม่ต้องพึ่งน้ำประปา วิธีแก้ปัญหาที่ยั่งยืนและไม่เสียค่าใช้จ่าย เปลี่ยนดินเหี่ยวให้กลายเป็นตู้นิรภัยเก็บน้ำ ตามธรรมชาติ สิบหก ทางเดินคุมฟาง ระบบชลประทานตามธรรมชาติ ทางเดินในสวนจะทำหน้าที่เป็นผู้รดน้ำเงียบได้หรือไม่ ชาว Amish ทำทางเดินกว้างสามฟุต ระหว่างแปลงผักแล้วปูด้วยฟางหนาเพื่อดูดซับน้ำฝน และค่อยใช้ส่งต่อความชุ่มชื้นไปยังรากพืช ฟางจะย่อยสลายอย่างช้า เติมสารอาหารให้กับดิน พร้อมทั้งทำให้เป็นทางเดินที่สะดวก โดยไม่ต้องใช้ระบบชลประทานที่ซับซ้อน วิธีนี้ช่วยให้สวนเขียวชอุ่ม ขณะเดียวกันก็ประหยัดทั้งน้ำและแรงงาน กำแพงกันลมธรรมชาติ สภาพอากาศอบอุ่นขนาดเล็ก ความเขียวขจีรอบสวนของคุณจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันต้นของพืชได้หรือไม่ ชาว Amish ปลูกต้นไม้หรือแนวพุ่มไม้รอบสวน เพื่อลดความเร็วลมลงได้ถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างสภาพอากาศขนาดเล็กที่ช่วยปกป้องพืชอ่อนแอ สิ่งกีดขวางตามธรรมชาติเหล่านี้ยังช่วยลดการระเหยของน้ำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดการรดน้ำ และทำให้สวนปลอดภัยจากสภาพอากาศที่รุนแรง วิธีแก้ปัญหาง่าย และเป็นธรรมชาตินี้ทำให้สวนคงความอบอุ่นและเจริญงอกงาม ยี่สิบแปด ร่องน้ำชลประทาน ส่งน้ำตรงสู่ราก ร่องเล็กๆจะเปลี่ยนการรดน้ำให้กลายเป็นศิลปะได้หรือไม่ ชาว Amish ใช้จอบขุดร่องตื้นระหว่างแถวพืช เพื่อนำน้ำฝนหรือน้ำชลประทานส่งตรงถึงรากพืช ลดการสิ้นเปลืองน้ำได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการใช้สปริงเกอร์ วิธีนี้ยังช่วยป้องกันการชะล้างหน้าดินในช่วงพายุทำให้พืชได้รับความชุ่มชื้นแม้ในฤดูแล้ง วิธีที่เรียบง่ายแต่ชาญฉลาดนี้ช่วยนำน้ำไปสู่จุดที่ต้องการได้อย่างแม่นยำ ซังข้าวโพดสำหรับดินเหนียวช่วยให้ดินหายใจได้ ซังข้าวโพดที่ถูกทิ้งจะช่วยให้ดินเหนียวที่แน่นทึบหายใจได้ดีขึ้นหรือไม่ ชาว Amish นำซังข้าวโพดแห้งมาบดแล้ว ผสมลงในดินเหนียวทุกฤดูใบไม้ร่วง สร้างช่องอากาศและทางระบายน้ำที่เปลี่ยนดินแข็งทึบ ให้กลายเป็นดินร่วนที่เหมาะแก่การเพาะปลูกซังข้าวโพด จะย่อยสลายอย่างช้า ในระยะเวลาสองสามปี ช่วยปรับปรุงดิน โดยไม่ต้องใช้วัสดุปรับปรุงราคาแพง ของเหลือทิ้งนี้จึงกลายเป็นตัวช่วยเตรียมดินให้พร้อมสำหรับการการเพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์ ยี่สิบ การไถพรวนในฤดูไม้ร่วง ปล่อยให้ฤดูหนาวทำงานแทน ฤดูหนาวจะกลายเป็นผู้พรวนดินตามธรรมชาติของคุณได้หรือไม่ เมื่อสิ้นสุดฤดูใบไม้ร่วง ชาว Amish จะไถพรวนแปลงดินทิ้งผิวดินให้ขรุขระ เพื่ออาศัยวงจรการแช่แข็งและละลายของฤดูหนาวในการแตกดินเหนียวให้ร่วนซุยขึ้น กระบวนการนี้ช่วยปรับโครงสร้างดินเพิ่มการดูดซับน้ำได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสริมความทนทานต่อภัยแล้ง และลดความจำเป็นในการรดน้ำในฤดูไม่ผลิ วิธีที่ชาญฉลาดนี้ปล่อยให้ธรรมชาติเป็นผู้เตรียมดินแทนคุณ ยี่สิบเอ็ด ขี้เถ้าไม้และมูลไก่ ปุ๋ยที่สมบูรณ์แบบ เตาผิงและเล้าไก่จะสร้างทองคำเหลวให้กับดินของคุณได้หรือไม่ ชาว Amish ผสมขี้เถ้าไม้จากเตาผิงหนึ่งส่วน เข้ากับมูลไก่ที่บ่มแล้วสี่ส่วน เพื่อทำเป็นปุ๋ยที่สมดุล ช่วยปรับค่า พี เอช ของดิน เติมโพแทสเซียม และไม่ทำลายราก ส่วนผสมนี้ให้ผลลัพธ์ดีกว่าปุ๋ยเชิงพาณิชย์ แถมยังไม่เสียค่าใช้จ่าย ใครจะคิดว่าขี้เถ้าจากเตาผิงและมูลไก่จะกลายเป็นคู่ทองคำของสวนได้ ซิลซับซองปุ๋ยหมักจากพื้นคอกทองคำจากโรงนา พื้นคอกของคุณจะกลายเป็นขุมทรัพย์สำหรับสวนได้หรือไม่ ในแต่ละสัปดาห์ ชาว Amish จะกวาดพื้นคอกเก็บฟางมูลสัตว์ และเศษอาหารมารวมกัน เพื่อทำปุ๋ยหมัก ที่มีอัตราส่วนคาร์บอนต่อไนโตรเจนที่เหมาะสม เมื่อถึงฤดูไม้ผลิพวกเขาจะโรยส่วนผสมนี้หนาสองที่สามนิ้วรอบพืชทำให้สารอาหารซึมเข้าสู่ดินตลอดทั้งฤดูกาลเพาะปลูกโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ราคาแพงของเสียจากโรงนานี้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น ทองคำดำที่บำรุงดินโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ตั้งแต่ถุงเก็บเมล็ดพันธุ์ ไปจนถึงปุ๋ยหมักจากพื้นคอก เคล็ดลับการทำสวนของชาว Amish ทั้งอีสหันข้อเหล่านี้ เสมือนอัญมณีที่ซ่อนอยู่ ช่วยให้สวนของคุณดูแลตัวเองได้ ในขณะที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ แต่ละเคล็ดลับคือบทเรียนจากธรรมชาติที่ช่วยลดความเหนื่อยยาก และเพิ่มความสุขในการสวน แล้วคุณล่ะ อยากลองเคล็ดลับไหนเป็นข้อแรก แบ่งปันความคิดของคุณด้านล่าง และช่วยเผยแพร่เทคนิคการทำสวนที่ชาญฉลาด และยั่งยืนเหล่านี้ต่อไป